มาพี่น้องครับหลังจากนะครับ เขียนชื่อเสียงเรียงนามเบอร์โทรศัพท์ครับรอข่าวดีช่วงเที่ยงคืนนะครับ รอฟังข่าวครับ มาเลยนะครับคืนนี้ วัดเทพสวรรค์ นะครับ ศรีมาราม นะครับ นี่ไงเพื่อนเอาไปย้อนตู้นั่นแหละก็หมุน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  ประเพณีลอยกระทง เบย เทพีสันติภาพ ลลีด
ว่ายีทักหา ว่ายีทักหามอน
สำหรับรายชื่อนะครับผู้ที่สนับสนุน รางวัลไข่ปลาปลาโชคนะ
บ่ท่วมแล้วล่ะขี่มาเลยบ่ได้เป็นหยัง
กำลังเช็คอยู่นะครับ
เอาเป็นบ่
ขี่พามาเลย
เช็คอยู่เรียบร้อย
เอาเพิ่นก็ว่าน้ำท่วมสูงหลายแท้นั่น
มาประชาสัมพันธ์นะครับมาประชาสัมพันธ์ให้กับ
บ่ลึกแม่นบ่ โอ
เจ้าภาพนะครับผู้ที่
้
สนับสนุนไข่ปลาปลาโชคนะครับ
ผมเราบ่กล้าลุยน้ำเขาว่าน้ำท่วมลึกหลายเปอร์เซ็นต์
จะได้รับทราบ รายชื่อว่ามีท่านใดบ้างนะครับที่
แล้วคนว่าพุ่นน่ะท่วม เคียงคอมันโอ้
ท่านได้สนับสนุน
ข่อยแล้วอ้อมเข้าหมู่บ้านพุ่นน่ะ
รางวัลมานะครับมีรางวัลอะไรนะครับ จะได้ให้ทางเจ้าภาพเขา มีความ ปลื้มใจนะครับที่เขาได้สนับสนุน
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รางวัลมาแล้วเราได้
ครับสวัสดีครับ
อยากให้พ่อโจแต่งเพลงให้อุ้งอิงศพที่เขาขึ้นเมน
โมทนาให้กับตัวไข่ปลาปลาโชคนะครับ
คร
คณะกรรั
บ
สงสารเนาะ
มการจัดทำมา
ครับ
พ่อโจส่งเพลงให้จักเพลงนะ
หลายวันแล้วนะครับแต่ดูว่าถูกต้องไหมนะครับกำลังตรวจสอบอยู่นะ
ครับ
ไม่โตเนาะ ตั้ง19แล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้เห็นจอดกันที่ปั๊มเศษกินข้าว
ครับ
เห็นพ่อเอกอยู่ พี่น้องยายอยู่นั่นน่ะศรีสะเกษ
อบอุ่นครับไปจังหวัดใดกะ พี่น้องก็มา หาหลายทุกหม่องทุกบอนครับสุดยอดอีหลี ผู้เฒ่าคนแก่
เอานี่เด้ป้าจี
โอ้เจ้าที่ตำรวจคือรอแท้เจ้าที่ตำรวจไหม
แม่บี
ฮะ
แม่บี
ฮะ
แม่บ่เห็น แม่เบิ่งแต่เบิ่งเจ้าเลยนี่เดี๋ยวรอ
ตำรวจยังรอเลยท่าน
เออขาวจั่วเลยอ่ะ
อยากมีพ่อเป็นตำรวจที่นอ
แมนไปเลยพ่อไปเลย
<laughs> ได้ครับเชิญครับ
ไปเลยพ่อนุ่นไปเลย
เจอกันเลยคืนนี้
พ่อนนท์คะหนูสงสัย
ว่า
ทำไมเวลาพี่เพียวใส่ชุดตำรวจแล้วไม่เป็นแบบนี้
<laughs>
พ่อนนท์ไปเลยไปเลย
เออเจอกันเลยลอยกระทงได้หายแน่
พ่อหนูใส่ชุดตำรวจก็มาเป็นคือเพิ่น
<laughs>
เขาใส่คือโก้คือสมาร์ทแท้
เออตำรวจปลอมอ่ะ
เดี๋ยวใส่มีแต่กระดุมสิดีดตามู่แหม
<laughs>
ผู้น่ะว่าพี่จะจอย
เออโอ้ คนละเอา เชื่อละขอใจไร
โอ้สวงก็สนามบัตรของกูเนาะ
เออ
ไอ้คนขับรถตั้งเวทีก็สีสวงไงเนาะ
เออเออ
จอดแล่นอ้อม
เดินดีแฮะเนาะ
แต่ว่าผ่านด้านนั้นมาได้ก็ถือว่า
เออ มาฐานแล้ว
ทดสอบความทรหด
เออ จังนั้นก็อีได้เซ็กสาวเซ็กเสียงอีกสักครู่นะครับ
ได้เรื่องงามยามดีแล้วนะครับที่ได้ นำมาจำหน่ายท่านใดจะมาจับจองนะครับก็ เชิญเลยนะครับ20 บาทนะครับ20 บาท ไข่ทุกใบไม่มีฟาวนะครับไข่ทุกใบไม่มีฟาว เปิด
เรียกพระเอกฉีดินบ้านหนองคูมาน้ำอยู่เนี่ย ฉีดินบ้านหนองคูมาน้ำอยู่เตรียมสายอาญาอยู่เนี่ย <laughs> สวัสดีครับ เออ
เจอแบบนี้ที่จริง เจอแบบนี้บ้านหนองคู
เนี่ยฉีดินบ้านหนองคูยังมาน้ำอยู่เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
ไลฟ์เสียงอยู่เลยครับข้างล่างกับแมนเบิร์เลย
<laughs> ไปแล้วสาวๆไปหาเบิ้งแนวอยู่แนวกินแล้วครับพี่น้อง
ว่านช่วงมันลงแรกๆก็เป็นจืดๆ
มีฝนเมื่อวันน่ะ
ไม่เดียว
โอ้ วันนี้ผมมีดอกเนี่ยแจ้งจางปังเลยนี่ ครับ โอ้ เดินดีไหลพี่น้องครับมาเลยครับคืนนี้ วัดเทพสวรรค์ ศรีมาราม นะครับเขาชนกัน อยู่อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะครับคืนนี้
ไม่รับคืนบัตรนะครับไม่รับคืนบัตรนะครับ
ไอ้เปิดบอลอ่ะ ตู้ตัวใดที่มันตายอ่ะ เซ็ตไว้เซ็ตไว้ ก็บ่หมุน จอนี่หน่อย แล้วก็ผมเลยเนี่ย ตู้ที่อันที่น้ำบอกก็เป็น
ก็ ขอ ใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์
เวทีเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับกำลังเอาคัน ขึ้นครับ
ร้านค้า ร้านขายที่ท่านได้ตั้งการค้าขายอยู่
วันนี้ใกล้ใส่ไปหันครับ สาวน้อยสองอยู่ที่โคราชนะครับ นครราชสีมา สาวน้อยหนึ่งอยู่นครสวรรค์นะครับ
แจ้งให้ร้านค้าที่ใช้ไฟอยู่ในขณะนี้นะครับรับทราบว่า ทางหน่วยเดินไฟจะขอตัดไฟฟ้านะครับไปใช้
กำลังเช็ค
เครื่องปั่น
ความเรียบร้อยสวัสดีครับพี่มอสมอสจะโมงเมื่อคืน
20 นาที
6 โมงกว่าออกจากบ้านทุ่ม
มอด6 โมงเช้า
6 โมง
600 กว่าโล
แม่นะ680
ป้า
เกือบ700ไกลกรุงเทพอีกครับ ไกลก็ไปกรุงเทพอีก
เออ พี่ฟันว่าใส่ระบุพี่ฟัน
บ้านน่าจะทุ่มนึงแล้ว
เออ
เดี๋ยวเปิดเองดอก
รู้ตัวก่อนนะครับว่า
ว่างอยู่เดี๋ยว
พนักงานหรือว่า
เขาเรียกว่าเล่นแก้
ที่
บ่าย 3
ไปจะขอตัดไฟลงนะครับ
แหมขี้ตม
เกี่ยวกับพูด
ขี้ตมพนกคู่
ของฝาก
ของฝากจาก
ของฝากจากบ้าน
น้องคู่
เอาพวกพี่ยังไปเนาะเอาพวก
เรียนเขาแล้ว
<laughs> เอามาเที่ยวกันหลายๆครับ คืนนี้นะครับ ประเพณีลอยกระทงนะครับที่นครสวรรค์คลิปนี้ฝากพี่น้องสมีอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับ